ดังไฟใส่นี่ฟืนจนเกือบเบิด โดนได้โดนวะ รัว หอมแต๊ะๆ หอมแท้ว้ากลิ่นเตะดัง เตะดังวีกเลย <laughs> กิน อ้วกดับเบ้ยหมกไก่ใส่เส้น จะแซ่บบ่ พี่น้องเมนูไก่ล่ะไก่เหลือเมื่อวานนี่ล่ะ หมกใส่เส้นคือสิแซ่บ แกงเมื่อวานก็แซ่บแซ่บหมกเบิ่ง แฮ่งสิหอมเนาะพี่น้องถ้าหมก แล้วก็ ไก่ไปสับไปนั่นก่อน อันนี้เราก็สิมาตำเครื่อง หัวสิงไค อันหอมแดงข้าวเบื่อ ปลาแดกข้อยเบิด <laughs> ปลาแดกขวด บ่ได้ใส่ปลาแดกดิบเอาล่ะ มาพี่น้อง มา ปรุงมันหั่นเส้นใส่ก่อน ไก่ลงไป <coughs> อืมอืม เส้น ผักนางตู้นี่สิหั่นเลย มันจั่งบ่โคลงเคลง อื้อ หั่นแบบนี้ใส่โลด ทั้งดอกทั้งหยังโลด มันจั่งหอม นี่ สิมาใส่เครื่องนำบัดนี้ อันนี้ข้าวเบื่อ หัวฉิงไค หอมแดง มะเขือที่เราตำ ปรุงบัดนี้ ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสบ่พอ ใส่ผงอร่อยนัวนำ ปลาแดกขวดเบิด ใส่ปลาแดกอันนี้ล่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมจักหน่อยก็พอละ ตำบักหุ่งเบิดมื้อวานนี้ พี่น้องเก็บลูกโดดไปใส่นำ ขาดมิได้แหละ มะเผ็ด หล่นเบิดพี่น้องเอ้ย มะเผ็ดข้อยน่ะ ฝนตกใส่แล้วมันเน่า นะ มันเน่าแบบนี้ เป็นโรคกุ้งแห้งเนาะเขาเอิ้นนะ ถ้าเป็นแบบ อันเป็นโรคมันนะ โรคเน่า โรคกุ้งแห้ง มันหล่น เติบ ใส่แต่ผักอ่อน ใส่อีก ใบตองนี่นะ เผาไฟแล้วเด้อพี่น้อง ลนไฟแล้ว ก็เสร็จละ เอ่อ พัดลมเมื่อวานนี่ซอยเบิดใบตอง ไคแต่มันยังเหลือให้ข้อยอยู่ พี่น้อง <laughs> ว่าไก่อันครึ่งเดียว ว่าน้อยเดียว <laughs> ใส่เส้นใส่หยังเข้าไปหลายคือเก่า อืม ใหญ่ๆโอะๆโลด กินหมกเดียวอิ่มหมดเรือนโลด เราบ่เน้นงามเด้อ <laughs> เน้นอร่อยก็พอ <laughs> ไม้นี่ข้อยก็ได้ ไม้จิ้มแจ่วมันบ่มี ใช้ไม้ใหญ่ๆ ขัดโลด ขี้ลายค่ะ แต่แซ่บแท้เนาะ บ่ทันสุกจ้ะ อยากกินละ พี่น้องบัดนี้ นึ่งได้ สองสี่ห้าได้ห้าหมก เอา ปิดฝาไว้ นึ่งประมาณพู้นแหละ สามสิบนาที พี่น้อง ดัง ไฟใส่นี่ฟืนจนเกือบเบิด โดนได้โดนวะ รัว หอมแต๊ะๆ ได้ละ แกะเบิ่งดู โอ้ฮ้อนฮ้อน เบิ่งดู หอมแท้ว้ากลิ่นเตะดัง เตะดังวีกเลย <laughs> กลิ่น โอ้ พู้นน่ะเบ้ยหมกไก่ใส่เส้น จะแซ่บบ่ อืมน้ำลายแตก ซิมเบิ่งดู มาเด้อพี่น้อง แซ่บขนาด นะ อวดตัวอยู่ ออกอายทวนๆ ได้ห้าหมกบักใหญ่นะ อืมเมนูนะ หมกใส่ปลาให้หยังก็แซ่บอันวุ้นเส้นเนี่ย ใส่ปลาดุกปลาหยังแซ่บเบิด ลูกโดด หาอยู่ในตลาดเขาหมกขายบ่ค่อยมีได้แบบนี้ เขาบ่ค่อยเฮ็ดขาย อยากกินต้องเฮ็ดกินเอง หมกขายกัน <laughs> หาตอนไก่บ่มี มีแต่วิญญาณไก่ มีแต่เส้นกับผัก ถ้าอันเขาหมกขายก็ได้ เห็นอันอย่างหนึ่งเราซื้อมา จ้ากูใช้ตอนไก่แล้วปะ บ่มีเขาตอนไก่มีแต่เส้นเอาปะ นั่นละ แต่ก็หากินยากเพราะถ้าเฮ็ดขายก็บ่ค่อยมีตอนไก่ มีแต่เส้น เฮ็ดขายกันบางเทื่อกันเนาะ มันก็ให้มีตอนมีหยังแหน่ว่าหมกไก่พัดบ่มีไก่ <laughs> เป็นแม่ค้าก็ได้จะสู้อันพิลึกหลายบางเทื่อก็ได้ <laughs> ย้านแต่บ่ได้กำไรโพดเหลือ คนกินเขาก็จ่มเขาก็เว้าให้แหล้ว ซื้อเทื่อเดียวก็จบมา อายนำหลัง บางคนน่ะบ่ได้สนนะ วิทย์เขาแล้วก็พอขายได้เงินแล้วก็พอบ่ได้สนว่า เขาสิรู้สึกจั่งใดหั้นนะ เขาสิจ่มนำหลังบ่ได้สน เขาเจ้าบ่ได้สน เขาสนแต่เอาเงินอย่างเดียว ถ้าเพื่อถ้าบ่ได้นะ ค้าขายเนี่ย ถ้าว่า ถ้าว่าบ่ดีแท้จะบ่ขาย ถ้าว่า ถ้าว่าจะ หยังก็ ถ้าว่าเราเฮ็ดบ่แซ่บนั่นก็จะบ่กล้าขายนะ เป็นคนที่ บ่มีความมั่นใจเนาะ ถ้าว่าเรา มั่นใจเจ้าของว่า เออ เฮ็ดได้ แล้วก็เฮ็ดแบบว่าให้ ให้มันสมกับราคาที่เขาซื้อหั้นนะ ไป มันจั่งแบบขาย ถ้าว่า เฮ็ด ราคาแพงและคุณภาพมันบ่สมราคานะ ความหมายนะ เขาจะบ่เฮ็ด เพราะว่าเมื่อใดเขาก็ต้องมาจ่มให้เราทีหลังอยู่แล้ว เขาซื้อไป เพราะว่ามันบ่สมกับราคาที่เขาซื้อไป ทุกคนแหละ ซื้อหยังก็ต้องการคุณภาพและมันสมราคาที่เจ้าของซื้อเนาะ ถ้าว่าได้ไปบ่สมราคาทุกคนก็บ่มีไผพอใจจักคน เราต้องคิดใส่ใจเพิ่นใจโต เอาใจเพิ่นมาใส่ใจเรา การเป็นแม่ค้าต้องมีจรรยาบรรณแน่นะ มันต้องแบบว่านั่นแหละ คิดถึงลูกค้า เพราะว่าเขาก็มาซื้อเรา เขาบ่ได้มาขอเราคือว่าล่ะ เอาพี่น้อง เว้าถึงแม่ค้าแม่ขายแล้วแต่บัดนี้ <laughs> มาได้กินนำกันบักหลายมกนึง มากินนำกันทุกทุกคนเลยพี่น้องแซ่บขนาดเมนูนี้ เอาแหละสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี